นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะนำท่านนะครับที่ชอบศึกษาหาความรู้นะครับ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาแล้วก็ซ่อมแซมและเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ด้วยตัวเองในเบื้องต้นนะครับ ก็มารับชมปัญหานะครับแล้วก็แนวทางนะครับในการแก้ไข นะครับ คันนี้นะครับเป็นรถ Honda Icon นะเจ้าของรถก็มาจากนนทบุรีนะครับก็บอกว่าดูช่อง YouTube ครูเนี่ย ก็เห็นว่าครูและนักศึกษาเนี่ยก็ซ่อมแซมบำรุงดูแลรักษารถได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็เลยเอารถมาให้ครูดูเมื่อวาน นะมาถึงเมื่อวานก็ตอนประมาณเกือบเที่ยงครึ่งกำลังจะทานข้าวพอดีเลยก็เลย ปลีกเวลามาดูรถให้เขาก่อนนะครับ เขาก็แจ้งมาว่ารถของเขาเนี่ยคือมันสตาร์ทมือไม่ติด อ่าเขาบอกงี้ว่ารถเขาสตาร์ทไม่ติด นะครับสตาร์ทมือไม่ได้ แล้วก็สตาร์ทเท้าก็ใช้ไม่ได้ นะครูก็สันนิษฐานในเบื้องต้นคือตามหลักการว่าแบตเตอรี่เนี่ย น่าจะมีปัญหาคือค่าโวลต์ค่า ซี ซี เอ ไม่ได้ นะครับ อ่าวรภพไปหยิบแบตเตอรี่เขามาหน่อยอยู่ตรงนู้นนะฮะ ลีโออ่ะ นะครูก็ เปิดเบาะนะครับขออนุญาตย้ายโทรศัพท์นะครับ อ่าวางตรงนี้เลยครับอ่านะฮะ ก็เปิดเบาะเขานะครับเพื่อจะดูเบื้องต้น ก็เป็นแบตเตอรี่ยี่ห้อนี้นะครับอ่านะฮะ ถูกติดตั้งมาตั้งแต่วันที่สองเดือนสิบปีหกสามนะครับ นะก็สันนิษฐานนะว่าแบตเตอรี่โวลต์ไม่ได้ค่า ซี ซี เอ ไม่ได้ ครูก็ลองเอามิเตอร์มาวัดมันก็ได้อยู่ประมาณ สิบสองจุดหกหนึ่ง โวลต์ นะแต่ครูยังไม่ได้ใช้เครื่องมือวัดค่า ซี ซี เอ นะครับ นะแล้วก็ลองกดสตาร์ทมือเนี่ยก็จะมีเสียงดังแคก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 แต่เครื่องไม่หมุน นะครูก็เลยลองเอาแบตเตอรี่นะครับของคันที่โรงเรียนนะครับ นะ อ่านี่นะลูกนี้นะที่ครูใช้ทดสอบรถให้ชาวบ้านเขาทั่วๆไปมาใส่แทน ก็เหมือนเดิมครับก็คือสตาร์ทแล้วมันดังแคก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  นะแต่เครื่องไม่หมุนนะนะฮะ ก็สันนิษฐานต่อไปว่าตัวมอเตอร์สตาร์ทเนี่ยน่าจะมีปัญหา นะอาจจะแปลงถ่านหมดทุ่นไหมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ อาวรภพหลบครูหน่อยนึง อ่ะพี่ก็ทำของพี่ต่อไปครับนะครูก็เลยให้นักศึกษาเนี่ยนะครับเขาถอดฝาข้าง ถอดฝาครอบห้องสายพานออกนะครับ พอถอดฝาครอบห้องสายพานออกเนี่ย ครูก็ให้เขานะครับเอาตัวลูกข่างสตาร์ทออก นี่นะนี่คือตัวลูกข่างสตาร์ทที่ที่มากับรถของเขานะครับแต่ที่เห็นใหม่ๆอย่างเนี้ยคือครูไปล้างทำความสะอาดมาเมื่อเช้านะครับ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูระหว่างของที่มากับรถกับของที่เราเปลี่ยนใหม่นะครับ พอครูถอดลูกข่างสตาร์ทออกปรากฏว่าพอเราสตาร์ทนะครับสิบเที่ยวมันก็หมุนทั้งสิบเที่ยวอ่ะ นะฮะ แต่ปรากฏว่าพอใส่ลูกข่างสตาร์ทกลับเข้าไปเนี่ยเหมือนเดิมครับมันแคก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 แต่เครื่องไม่หมุนนะ ก็สันนิษฐานต่อไปว่านะครับตัวมอเตอร์สตาร์ทหรือที่เราเรียกกันติดปากว่าไดสตาร์ทนะครับมันมีปัญหาละ นะครูก็เลยรื้อนะให้นักศึกษาช่วยกันรื้อนะครับก็เมื่อวานเจ้าของเขาก็นั่งดูอยู่นะตอนครูรื้อออกมานะครับ ก็เนี่ยครับได้มอเตอร์สตาร์ทลูกนี้ออกมาครับเป็นมอเตอร์สตาร์ทของเทียม นะเมื่อวานครูก็แกะให้เขาดูนะครับแปรงถ่านอะไรต่างๆเนี่ยยังมีอยู่นะครับแต่ไม่มีแรงครับไม่มีกำลัง ก็ถามเขานะครับเจ้าของก็เลยตัดสินใจอนุมัติว่าให้เปลี่ยนมอเตอร์สตาร์ทใหม่ของแท้ นะลูกละพันนิดๆพันต้นๆของแท้นะครับซึ่งครูก็ติดตั้งมอเตอร์สตาร์ทใหม่ไปแล้ว นะครับ แล้วในขณะเดียวกันนะครับตอนที่เรารื้อมอเตอร์สตาร์ทนะครับมันก็จะต้องถอดหม้อกรองอากาศก็เช่นเดิมครับเนี่ย นะไส้กรองอากาศที่ช่างทำใส่ให้ลูกค้ามาก็ของเทียม ก็ให้เจ้าของเขาดูอยู่เมื่อวานเขาก็ให้เปลี่ยนใหม่เป็นไส้กรองแท้ นะครับ อ่าเดี๋ยวครูให้ดูนะครับ แล้วก็เช่นเดิมอีกนะครับกับหัวเทียนเบอร์สหประชาชาติ ซี อาร์ แปด อี นะครับที่ดั้งเดิมเนี่ยใส่กับโซนิก เมื่อช่วงเช้า ครูก็เลยมาถอดตรวจสอบดูนะครับก็ใส่หัวเทียนโซนิกมาให้เหมือนเดิมเนี่ยครับ ซี อาร์ แปด อี ซึ่งตรงหัวเทียนเนี่ยวันนี้เจ้าของไม่ได้อยู่ดูครูซ่อมนะครับแต่เขาติดตามทาง YouTube อยู่นี่นะครับ ช่างใส่หัวเทียนโซนิกมาให้ครูก็ใส่หัวเทียนกลับเข้าไปให้ตรงรุ่นนะครับ นะหัวละประมาณร้อยหนึ่งร้อยสิบบาทประมาณนั้นนะครับ ส่วนอันนี้เป็นมือเบรกข้างขวานะครับรุ่นนี้เป็นไอคอนตัวท็อปมี combine เบรก มือเบรกข้างขวามันหัก นะเจ้าของก็บอกว่าให้ครูเปลี่ยนไปเลยนะครับอันนี้ก็ของแท้อันละร้อยกว่าบาทเองนะครับ ส่วนมือเบรกทางด้านซ้ายเนี่ยมันงอ นอกจากมันจะงอแล้วสังเกตนะฮะรูเห็นไหมฮะรูที่ใส่สลักเนี่ยรูมันควาก อ่าเจ้าของก็ให้เปลี่ยนอันนี้ของแท้ก็อันละร้อยกว่าบาท โอเคนะนะครับส่วนสายพาน นี่นะสายพานของเขาสภาพนะครับก็ เดี๋ยวครูหาตำแหน่งที่เราจะเห็นหน่อยนะครับเนี่ยนะสายพาน ข้างในแตกฉีกเกือบจะขาดแล้วนะครับนะเขาก็ให้เปลี่ยนไป นะเม็ดตุ้มน้ำหนักนะครับที่อยู่ในรถก็ เป็นเหลี่ยม นะ เจ้าของก็บอกโอเคเปลี่ยนไปเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้ทำบ่อยๆ ตัวกิ๊บตัวไม้หนีบนะครับหรือตัวพลาสติกสไลด์อันนี้ก็หลวมนะครับเขาก็อนุญาตให้เปลี่ยนไปเลย อ่าทีนี้มาดูตรงนี้นะครับตรงสตาร์ทเท้าเมื่อวานคือบอกแล้วว่าหลายๆคนเนี่ยเอารถมาให้ซ่อมแล้วตีราคาซ่อมครูบอกครูตีไม่ได้ เพราะว่ายังไม่รู้ว่าตีไปแล้วเนี่ยมันใช่หรือมันไม่ใช่ก็เมื่อวานเนี่ยนะฮะช่วยกันถอดไอตัวกลไกสตาร์ทเท้านี่ออกมานะออกค่อนข้างยากมากเลยคือสนิมขี้โคลนเนี่ยเขอะละส่วนหนึ่งนะครับ พอเอาออกมาได้เสร็จปุ๊บก็ให้พี่นพดลนะครับ นะแกไปล้างนี่นะแกล้างอะไรได้สะอาดมากเลยนะครับนี่เอี่ยมเลยเห็นไหม เนี่ยรอประกอบ พี่นพดลก็เอาไอ้ตัวนี่นะครับตัวแกนสตาร์ทกับตัวเฟืองตัวนี้ไปล้างปรากฏว่าพอแกล้างสะอาดเสร็จปุ๊บแกก็มาให้ดูเนี่ยนะฮะท่านเจ้าของท่านดูนะครับเนี่ย ฟันมันหักครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยฟันที่ตัวเนี่ยหัก เนี่ยหักสองฟันสามฟันนะครับหักอยู่สามฟัน อ่าเดี๋ยวครูจะหาจุดที่เราเห็นเนี่ยนะฮะฟันมันหักครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะใช้สตาร์ทเท้าคือตัวนี้ต้องเปลี่ยน อันนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันไอตัวเฟืองที่อยู่กับแกนตัวเนี้ย ฟันมันก็แหว่งไปหมดเลยครับเนื่องจากว่าสตาร์ทแบบที่มันหักหักมาเนี่ยมานานครับเนี่ย ครูก็ไม่แน่ใจนะท่านผู้ชมท่านจะเห็นชัดเจนไหมก็อยากให้ท่านชมให้เห็นชัดเจนนะครับ เนี่ยเห็นลักษณะฟันเฟืองไหมครับเนี่ยเนี่ยทางเนี้ยฟันมันจะล้มล้มหมด แต่ทางเนี้ยเห็นนะทางนี้ฟันยังดีอยู่เลย ซึ่งถ้าจะเปลี่ยนไอตัวเฟืองตัวเนี้ย กับไอตัวเนี้ยนะครับก็อยู่ประมาณ หกร้อยถึงแปดร้อยบาทของแท้นะครับของแท้ นะถ้าจะใช้สตาร์ทเท้ากลับก็ต้องเปลี่ยน นะประมาณนี้นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับเมื่อวานตอนรื้อออกมานะครับเราก็เจออีกหลายอย่างนะครับตรงฝาครอบวาล์วเนี่ยนะครับเครื่องตัวนี้เคยโดนรื้อมาแล้วนะครับคาร์บูเรเตอร์ก็มีรอยทาปะเก็นเหลวหรือกาวมาละ ตรงเนี้ยจะมีคราบน้ำมันขี้ฝุ่นกับจับเกาะดำเขลอะเลย สาเหตุก็คือนะครับหนึ่งก็คือประเก็นฝาครอบวาล์วตัวเนี้ย นะครับมันซึมมันรั่ว แล้วก็ไอแหวนรองน็อตยึดฝาครอบวาล์วสองตัวตรงเนี้ยมันบี้แบนแต่แต่นะครับ เมื่อเช้าครูก็มาล้างทำความสะอาดให้นะครับก็ขาวๆแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนประเก็นฝาครอบวาล์ว แล้วก็ไอแหวนรองตัวเนี้ยแท้สองตัว เห็นตัวอย่างนี้ตัวละร้อยหนึ่งนะฮะร้อยกว่าบาทนะครับเนี่ยแหวนรองสวยนี่ก็ไม่ถึงร้อย แล้วในขณะเดียวกันนะครับให้ท่านสังเกตนะครับไอ้ตรงยางเนี่ยนะฮะเดี๋ยวนิ้วครูจะอ่าเอานี่ละปากกาชี้เนี่ยฮะ ไอ้ตรงยางตัวเนี้ยที่มันเชื่อมระหว่างตัวคอท่อไอดีเนี่ยกับตัวเรือนคาร์บูเรเตอร์เนี่ย นะมันใช้มานานนะครับมันขันเข็มขัดรัดจนแน่นแล้วเนี่ยแต่มันยังหลวมเห็นไหมฮะเนี่ย เนี่ยเวลาครูขยับเนี่ย ซึ่งตัวเนี้ยครูก็บอกเขาว่าพอใช้ไปเนี่ยมันจะมีคราบไอระเหยของน้ำมันเบนซินเนี่ยออกมา พอไอระเหยน้ำมันเบนซินมันออกมาปุ๊บขี้ฝุ่นมันวิ่งมาปุ๊บมันจะเกาะเป็นคราบ แล้วเวลาเราสตาร์ทเครื่องเนี่ยเครื่องยนต์มันเกิดการสั่นหรือกระพือเนี่ย เมื่อไอยางตัวเนี้ยที่ต่อระหว่างคอท่อไอดีกับตัวคาร์บูเรเตอร์มันไม่แน่นหนาเนี่ย มันก็อาจจะมีโอกาสที่อากาศเนี่ยมันจะเกิดการรั่วเข้าไปได้ ก็อาจจะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยเดินเบาได้ไม่นิ่งหรือไม่ดีเท่าที่ควร แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นอันตรายต่อการใช้งานเครื่องยนต์เท่าไหร่นะครับซึ่งอันเนี้ยก็คือเขาไม่เปลี่ยนนะครับ เนี่ยนะ จริงๆมันหลวมมากเลยนะครับขยับคอนคอกแคกคอกแคกได้เลยเนี่ยนะฮะ โอเคนะท่านที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่ท่านก็ลองไปดูนะครับเนี่ย นะถ้าเปลี่ยนก็คงจะหลักร้อยอยู่มั้งครับนะ นี่นะยางตัวนี้เนี่ยนะครับเนี่ยนะยางต่อเนี่ยนะเรือนอ่าท่อรั่วไม่ดีกับตัวคาร์บูเรเตอร์ นะครับ ประมาณนี้นะอ่า ทีนี้เดี๋ยวครูให้เรามาดูตัวลูกข่างสตาร์ท เดี๋ยวครูขออนุญาตตั้งกล้องไว้อย่างนี้กันละกันนะครับขออนุญาต พี่พี่นพดล พี่มาหมุนในนี้ให้ผมดูหน่อยครับ อ่าเดี๋ยวจะให้พี่นพดลเขา ขยับลูกข่างสตาร์ทให้ชมนะครับว่า ทำไมเราถึงเปลี่ยนให้เขาไปเลยนะครับ นะอันนี้ก็ตัวละแค่หลักร้อยนะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตหามุมหาเหลี่ยมให้ดีก่อน อ่าเดี๋ยวขออนุญาตวางวางบนไส้กรองเขาละกันจะได้ไม่กิ้งไม่ไหล เดี๋ยวเราดูตัวตัวที่มันมากับรถก่อนนะครับซึ่งครูก็ไม่รู้นะว่ามันแท้หรือมันเทียมนะครับแต่ว่าอันนี้คือล้างทำความสะอาดละอ่าเดี๋ยวพี่ลองจับแล้วพี่ลองหมุนออก เหมือนที่ผมอธิบายไปอ่ะ ช้าๆพี่พี่จับตัวนี้อ่านี่ดูนะตอนนี้ตอนนี้คือมันอยู่ในสภาพปกติอย่างนี้นะนี่นะ เดี๋ยวพอเวลาเราสตาร์ทเนี่ยเฟืองจากตัวมอเตอร์สตาร์ทมันจะมาขบเฟืองตัวเนี้ย แล้วมันจะเกิดแรงเหวี่ยงพอเกิดแรงเหวี่ยงไอ้เฟืองตัวเนี้ย ตัวนี้นะที่นิ้วครูชี้ตอนเนี้ยมันจะวิ่งไปขบเฟืองที่ชามใบพัดอ่าดูนะอ่ะโทษนะโทษ นี่นะมันเหวี่ยง แล้วทีนี้พอเครื่องยนต์สตาร์ทติดเสร็จปุ๊บไอ้ตัวเนี้ยมันจะกลับดูนะมันกลับเห็นไหม พี่พี่ไม่ต้องไปหมุนมันคืนเนี่ยพี่ปล่อยฮะปล่อยมันเอง อ่านี่สตาร์ท อ่ากลับ อ่ามันจะกลับช้ามากเลยนะครับกลับช้าอ่าลองใหม่ครับ อ่าปล่อยครับอ่า มันจะกลับช้านะแล้วถ้าเกิดว่าท่านมีโอกาสมาทำตรงเนี้ยท่านเป็นคนหมุนเนี่ย ท่านจะรู้ว่าตรงเนี้ยมันแทบไม่มีแรงต้านอะไรเลย อ่าเดี๋ยวให้พี่เขาเอาหัวมันห้อยลงอ่ะตรงนี้ห้อยลง อ่ะพี่อย่ายกสูงดิ อ่า เดี๋ยวนะพอพอพี่เขาห้อยลงเห็นไหมฮะเนี่ยมันลงมาเองเลยนะเนี่ยนี่ปกติมันอยู่อย่างนี้นะนี่เห็นไหมมันลงมาเองครับมันไม่มีแรงแรงต้านกลับเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยชัดเจนนะ ทีนี้เดี๋ยวดูตัวใหม่ที่เราเปลี่ยน อ่ะนี่คือตัวใหม่ เดี๋ยวเราจะทดสอบเหมือนกันครับทดสอบอย่างนี้ก่อน ตอนนี้คือเราไม่ได้สตาร์ทนะมันจะอยู่อย่างนี้นะอ้าวครับสตาร์ทมันเหวี่ยงออกปล่อย เห็นไหมมันกลับเองเสียงดังแกรกแกรกเลยครับมันมีแรงกลับอ่ะพี่หมุนใหม่ เนี่ยเห็นไหม สตาร์ทเหวี่ยงออกแล้วมันจะมีแรงดันกลับเนี่ยอย่างเงี้ยโอเคครับ ถ้ามันกลับช้าเนี่ยไอ้เฟืองตัวเนี้ยมันจะขัดอยู่กับชามใบพัด มีความเสียหายเกิดขึ้นได้ อ่ะทีนี้ห้อยหัวลง เห็นไหมครับพี่เขาห้อยหัวลงมาแล้วเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ตกลงเห็นไหมครับเนี่ยมันกลับขึ้นเองได้ แต่ในขณะที่ตัวเก่าอ่ะพี่เอาเทียบสองอัน ใกล้ๆกันเลย เห็นไหมอันนี้คือตัวเก่าครับเนี่ย แค่ห้อยหัวลงเนี่ยมันก็ตกลงมาแล้วครับเนี่ยแต่ตัวนี้มันไม่ตกเนี่ยตัวนี้ยังกลับเองได้ เพราะฉะนั้นบางทีเราดูนะครับคือมันไม่ได้พังกระจุยกระจายนะครับแต่กลไกข้างในมันล้ามันสกปรกนะครับครูก็แนะนำว่าเปลี่ยนใหม่ไปเลยนะครับโอเคขอบคุณครับพี่ นะตัวหนึ่งก็ สองร้อยกว่าบาทสามร้อยกว่าบาทนะครับเพื่อจะได้ไม่ต้องมานั่งรื้อกันบ่อยๆนะครับกับไอตัวลูกข่างสตาร์ท โอเคนะ เดี๋ยวครูจะให้พี่เขาใส่กลับเข้าไปแล้วเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูสักห้าทีว่าสตาร์ทแล้วชึ่มติดชึ่มติดเลยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าทางเจ้าของเนี่ยเขาก็ ดู YouTube ช่องครูอยู่ด้วย อ่าเดี๋ยวพัสกรไปคอยสตาร์ทรอรอสัญญาณจากพี่นพดล อ่าไม่ต้องรีบครับพี่ไม่ต้องรีบ ฝาครอบลูกข่าง นะครับแล้วก็เอาไม้ดัน อ่าถ้าพี่พร้อมพี่ก็บอกเขา
เอาสตาร์ทได้
อ่ะสตาร์ทครับ อ่าเห็นไหมสตาร์ทติดนะครับเอาดับเครื่อง เปิดซิงแจสตาร์ทใหม่ครั้งที่สอง
กดไปเลย
อ่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาดูกันต่อนะครับเมื่อตะกี้นี้นะครับนักศึกษาเขาเอาแบตเตอรี่เก่าของเจ้าของใส่ไปนะครับ มันเลยสตาร์ทได้ทีสองทีนะฮะทีนี้เอาแบตเตอรี่อันที่สมบูรณ์ของครูเนี่ยใส่เข้าไป เดี๋ยวมาดูใหม่นะครับเพราะว่า เวลามันมีปัญหาเนี่ยบางทีมันไม่ได้มีปัญหาแค่อะไหล่ตัวเดียวนะครับ บางคนบอกว่าฉันเปลี่ยนอะไหล่ตัวนี้แล้วทำไมมันไม่หาย อ่านะเปิดเปิดเบาะเลยครับเปิดเบาะ อ่านี่นะครับตอนนี้เอาแบตเอาแบตเตอรี่ของครูหรือของทางโรงเรียนใส่นะครับเป็นของยูซ่านะครับเดี๋ยวครูจะให้เขาสตาร์ทดูนะสักห้าห้าทีนะครับอ่าครั้งที่หนึ่งครับดูใหม่ครับ อ่าเห็นนะเสียงมันจะหมุนแรงและเร็วนะครับดับเครื่องครับครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองสตาร์ทเลยครับ อ่าครั้งที่สองนะครับเอาดับเครื่อง ครั้งที่สามครับ ดับเครื่องเลยครับครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า เนี่ยชัดเจนนะครับดับเครื่องเลยครับเพราะฉะนั้นคือตัวมอเตอร์สตาร์ทของเขาเนี่ยมันเป็นของเทียมมันมีปัญหา แล้วก็แบตเตอรี่ของเขาเนี่ยนะครับมันก็มีปัญหาด้วยนะครับทีนี้เพื่อพิสูจน์ต่อไปว่า ถึงแม้ว่าเราจะเปลี่ยนมอเตอร์สตาร์ทใหม่ของแท้นะครับแต่ถ้าแบตเตอรี่เนี่ยมันยังมีปัญหาอยู่คือค่า ซี ซี เอ มันไม่ได้ นะครับมันก็จะทำให้สตาร์ทมือเนี่ยติดได้บ้างไม่ติดได้บ้างนะครับเดี๋ยวครูจะให้นักศึกษาเขาถอดแบตเตอรี่โรงเรียนออก แล้วเอาแบตเตอรี่เดิมของเขาเนี่ยใส่กลับเข้าไปนะครับเดี๋ยวครูขอหยุดวิดีโอไว้สักครู่ อ่านะครับ ตอนนี้นะครับครูให้นักศึกษานะครับ ใส่แบตเตอรี่ที่ติดรถมากับของเขาอะนะครับ เป็นยี่ห้อ Leo นะครับ แทนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า ถึงแม้ว่าเราจะเปลี่ยนมอเตอร์สตาร์ทของใหม่ไปแล้วก็ตามนะครับ แต่ถ้าเราใช้แบตเก่าเนี่ยมันสตาร์ทได้ไหมอ่าเดี๋ยวดูนะครับ เอาสตาร์ทครับ เนี่ยครับ นะของเก่าจะเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับ นะ เพราะฉะนั้นคือคันนี้นะครับ คือมันมีปัญหาอยู่สองจุดก็คือตัวมอเตอร์สตาร์ท กับตัวแบตเตอรี่ เพราะนั้นท่านเจ้าของที่รับชมอยู่นะครับ ท่านจะได้เข้าใจนะครับว่า ทำไมเปลี่ยนแบตอ่ามอเตอร์สตาร์ทใหม่แล้วถึงต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วย เฉพาะคันนี้นะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ของท่านเนี่ยมันก็สภาพไม่ดีแล้วนะครับ ตั้งแต่ปีหกสองใช่ไหมครับ
เดือนสิบปีหกสาม
อ่าหกสามนะครับอ่าขออภัยบอกผิดนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับ แต่คันนี้ยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวมันมีอีกนะครับ ตอนนี้พี่ปุ้ยยังไปวิ่งอะไหล่อยู่นะครับ นะแต่เดี๋ยวครูขอหยุดวิดีโอไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ